สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนค่ะ
ทำงานด้วยเรียน
มาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี Bonjour mes amis français hein. Aujourd'hui on a fait manger chez Sofa <laughs> des grillades de Thaïlandais หมูกระทะพี่น้องมาเด้อพี่น้องมึงดูเป็นตาแซ่บคักมาเบิ่งกันพี่น้องจ้า พูดน่ะ เพื่อนไร
On évite.
อัน
แซ่บมากพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อ
Encore la soupe.
หมูกระทะหน้าร้อนนะ จ๊ะ
Non, mais la soupe là, mettre ici.
ฮ้อนดีขนาด
Non.
Attends, je vais le faire.
Là, tu peux mettre là.
Ah, ok.
อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
Faut pas manger, moi. Je travaille.
อันเป็นคนเสิร์ฟแล้วพี่น้อง
Là, c'est quoi ça, un petit placard? Tu peux
ใส่หมวกแล้วใส่หมวกแล้ว
Du vélo.
Le vélo.
Qu'est-ce qu'il y a là-dedans, là?
Vélo.
แซ่บแซ่บ
Là-dedans, là, ce que t'as mis, là.
C'est bien, t'as vu, mais c'est pour faire la bonne soupe.
C'est des soupes.
Un navet blanc
Nam soupe, nam soupe.
Tu veux pas le manger, ça?
วีบาวีตู้มองที่อันตะเกียบแซ่บบ่พี่น้องเด้อโอ้แซ่บอยู่พี่ยายสิบอนกินอยู่พี่น้องจ้า มาเด้อแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ย ชิวๆวันหยุดนะคะพี่น้องจ้า อือหือ
Si, je peux manger.
แซ่บโพด แซ่บโพด
Oui, c'est bon, ah, c'est bon, c'est bon. Attends un peu.
Prendre ça, moi.
Elle met encore le légumes, attends.
แซ่บพี่น้องแซ่ บ
Attends, fini d'abord les légumes. C'est bon comme il faut pas laisser longtemps parce que après,
Ok, vas-y, donne-moi.
Tu sais, le crevette, faut pas laisser longtemps parce que c'est déjà cuit. Après,
Ouais.
C'est pas frais.
Les légumes, tu veux que je remette?
แต่แซ่บบ่พี่น้องมาเด้อ
Oui, s'il te plaît. Ah, remets.
คนละถ้วยบ่จ้ะ คนละถ้วยคนละถ้วย
Attends. Merci.
อือหือ
ไหนไหนไหนตะเกียบ ทำไมมันไม่สุกวะไม่ je sais pas pourquoi il marche pas.
อร่อย Si, il fait chaud là.
Il marche. Je dis, il marche.
T'as dit qu'il fallait
On
ฟังนะพ่อน้อง
Et après j'ai fini.
โอ้ยแซ่บพี่น้องทั้งแซ่บทั้งฮ้อน กินแล้วก็สิไปทะเลต่อพี่น้องเอ้ยยังเงินไหล นี่แหละชิวๆไปเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้เด้อ
Il faut mettre comme ça.
วันหยุดนะคะ เพื่อที่ได้หยุดกับหมู่โอ้ยเนาะ
C'est bon aussi, c'est bon, moi je veux pas. Si tu
โอเคเลยพี่น้อง
Mais moi,
Bon, fini, hein.
คลิปยาวหลายสิขาดเบิ่ง เนี่ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อฝากสั่นกระดิ่งไว้ให้เนี่ย ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ เลิฟๆทุกคนไปแล้วฮ้อน
C'est bien,
ซ้ำนี่แหละจ้ะพอมีแนวรายงานหัวหน้าโอเคบ๊ายบายค่ะ
ของหวานนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะน่าอร่อยไหมคะ ของหวานฝรั่งเศสค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ